เริ่มกันที่จังหวัดนครสวรรค์กันก่อนนะครับ ทางทีมงานชวนบวชได้ลงพื้นที่ในโรงเรียนหัวถนนเหนือ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย 5,000 รูป ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้ครับ ทั้งผู้บริหารสถานศึกษาและคณาจารย์ต่างให้การสนับสนุน และเห็นความสำคัญของการปลูกฝังศีลธรรม พร้อมทั้งเปิดโอกาสนะครับให้ทีมงานได้ประชาสัมพันธ์โครงการบวช เพราะเล็งเห็นถึงประโยชน์ที่เด็กๆจะได้รับจากโครงการนี้ โดยน้องๆเยาวชนชายนะครับจะได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งยังได้บวชเป็นสามเณรเพื่อทดแทนพระคุณของบิดามารดา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด และห่างไกลจากอบายมุข จากการทำหน้าที่ในครั้งนี้นะครับได้มีน้องๆนักเรียนเยาวชนชายเข้าร่วมโครงการบวชจำนวนหลายคนทีเดียวครับ จากจังหวัดนครสวรรค์นะครับไปต่อกันที่บรรยากาศเชิญชวนน้องๆเข้าร่วมโครงการนะครับกันที่จังหวัดสระแก้วครับ โดยทางด้านพระอาจารย์และทีมงานชวนบวชในจังหวัดสระแก้ว ได้ลงตามพื้นที่ของสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับในจังหวัดสระแก้ว ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านกุดเวียน โรงเรียนบ้านโคกเพรก โรงเรียนบ้านรัตนะ โรงเรียนบ้านโคคลาน และโรงเรียนบ้านไทยสามัคคี เพื่อเชิญชวนน้องๆเยาวชนชายนะครับเข้าร่วมโครงการบวชในครั้งนี้ จากการลงพื้นที่นะครับก็ได้รับความสนใจจากน้องๆนักเรียนนะครับ หลายคนก็เซ็นใบสมัครบวชทันที ซึ่งการทำหน้าที่ของทีมงานชวนบวชในจังหวัดสระแก้ว ได้ลงทำหน้าที่อย่างเสียสละเวลาไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ทุ่มเทกันอย่างสุดกำลังทีเดียวครับ เพื่อให้น้องๆเยาวชนชายคนรุ่นใหม่ ได้มีโอกาสทราบถึงข้อมูลข่าวสาร ที่จะเป็นการปิดเทอมทางโลก แล้วก็เปิดเทอมทางธรรม หลายคนรับใบสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะกลับไปบ้าน เพื่อขอให้คุณพ่อคุณแม่ได้อนุญาตให้ตนนั้นได้ออกบวช เป็นการใช้ช่วงเวลาของการปิดภาคเรียนนั้นให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดทีเดียว อนุโมทนาบุญนะครับกับทีมงานชวนบวชที่จังหวัดสระแก้วนะครับ